เกมนี้ลุยจุดสัญญาณด่านเดดน็อกนะครับ เอาโอโรจิเบนก่อนเลย โอ้โหฝั่งแดงโหดๆทั้งนั้นเลยอะ ตายแล้ว โอเค ผมไปเสาซ้ายดีกว่า มีแคนแบบโอ้โห พืบๆแบบแคนดังๆนั่นเลยโหดๆทั้งนั้นเลย แล้วมีรีเวนแนนด้วยนะกลัวว่าแบบพอแบบมาใกล้ๆตัวใช่ไหมมันก็จะว้ามาหาผม จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห ดูเขามาเป็นทีมขนาดนี้นะ นี่นี่นะขึ้นพลขึ้นพลเข้ามา ไปแล้วครับ เวอร์เวอร์ แหนแหนแหนจะมาเอาอย่างนี้เลยเหรอใจคอ อือหือ ว้าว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 ก็อย่างว่านะโอ้โหสายแท้งนะ จะสายวิ่งนะ แล้วมันจะสู้กันได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย โว้ย ตาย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  อุ้ย โหดจริงๆ แล้วมันจะเข้าไหมเนี่ยถ้าล่อโอ้โหโดนอีกนะโดนอีกนะ อือหือเรียบร้อย ไปล่อได้ไงเนี่ย เอาเอาอะไรดีนะ อุ้ยมีมาที่บ้านด้วยนะอันนี้ครับผม แหมยิงแรงขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย เดี๋ยว reload ก่อน โอเค เนี่ยเดี๋ยวมีจะมีเดี๋ยวมีเรียกพวกอีเลเวนแนนนี่ไง ใส่ไปซะ อ่า จัดไปครับ ห้าวห้าวห้าว นี่ไงนี่ไงแทงแค่ไหนก็แพ้ทีม โอ้แรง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  อืม โลขึ้นโคตรบ่อยเลย ขึ้นอีกแล้ว โอ้ยเลือดเขาเด้งมากๆเลยอ่ะ โคตรโคตรเลย เดี๋ยวเราจัดการโอโรจิก่อนได้ไหมเนี่ย โอโรจิปวดมากอ่ะ โอเคอาจารย์แม่ใส่ไปอีก เฮ้ย yes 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 โอ้โหโว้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 โอเคติดล้านแล้วติดล้านแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ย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 ระเบิดตัวหนีเลย เว้ยเว้ยเว้ย อ่ะ มังกรนะมังกรนะมามาลงมาลงมา นี่ไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำโอ้โถนี่ตัวนี้ครับผม อ้าว โอเค เฮ้ยเสาบ้านเราโอเคก็น่าจะได้แหละเพื่อนเราน่าจะเอาอยู่นะ นี่ครับวูดู ลูชลูชดอโดดมาใช่ไหมเนี่ย เว้ยหูโล่หายโล่หาย ว้าวโคตรแรง ฟ้าเขาบินแล้วฟ้าเขาบินแล้ว เน่เน่ เรียบร้อยไปสอยกลางอากาศสอยกลางอากาศ โอ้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 โอเคครับ reload reload ล็อกไว้ล็อกไว้ เน่เน่เสร็จพี่เธอเดี๋ยวอย่างเงี้ย จะรอดเหรอ อุ้ยอุ้ยเด้งเด้งเด้งเหรอ นี่ครับมาเก็บมาเก็บสแปร์ก่อนอู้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  มามาแนนมา โอ้ยมา มาจ้ามาจ้า มาไฟกันก็ได้จ้า โอ้ยเลือดเต็มเหมือนเดิมเลยจ้า เฮ้ยโอ้ยดูสิดอมาอีกตัวหนึ่ง ไอ้บ้า อ่าเรียบร้อย นี่ จะไปรอดได้ไงเนี่ยมามาโอเคนี่เพิ่งตัวที่สองเองนะเนี่ยผมเนี่ย นะครับ อาเธอร์เขาเยอะแล้วเราก็เล่นอาเธอร์บ้างเอ้ยเล่นไททันบ้าง มาจ้าดีป่ะ เน่ลุมเข้าไป ลุมเข้าไป เน่ tag team tag team เน่หนีไปไหนหนีนี่ดูด้วยเยอะขนาดนี้เยอะขนาดนี้ โว้ยกระทิงมาช่วยแล้วกระทิงมาช่วยแล้ว เอาทิ้งก่อนแล้วกัน หลบก่อนครับหลบก่อนหลบก่อน ดีดไปก่อน ยันแม่ใส่ลงไปมีอะไรใส่ให้หมดเรียบร้อยเลยบ้าบอฮะอุ้ยไม่ทันแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ครับมังกรแล้วเอาจุน แน่แน่แน่อุ้ยเสาเรานะ ต้องไปเอาเสากลางก่อน เนี่ยเขามีกระทิงวิ่งไปวิ่งมาอยู่งี้ได้นะ มันก็เลยแบบน่าน่าสร้างความลำบากนิดนึง ว้าว วาย พอเขาบินแล้ว เสร็จเลยเสร็จกันเสร็จเลยกระทิงเอาเปลี่ยนเป้าเนี่ยนี่ เป็นอย่างนี้ คือแบบเฮ้ยจะตายแล้วไง <laughs> แล้วก็เปลี่ยนเป้าไงโอ้เสร็จเลยอย่างงี้เซ็งเป็ด เอาเสากลางต่อครับเอานี่แหละ Revenant มา เหยียบไว้ก่อนเหยียบเสาไว้ก่อน อ่าฮอกจ้าฮอกจ้า อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก แหมแหมหลอยจังเลยนะหลอยจังเลยนะโอ้ยฮอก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  ยานแม่ไปก่อนเลย บึ้มเข้าไปฮ่า แรงนะแรงนะยานแม่ตันแล้วนะ ป้อมปืนด้วยนะ มาครับผมไปที่เสาดีกว่า เปลี่ยนตัวสิเราอ่ะ มามาเปลี่ยนตัวอะไรมาอุ้ยเรเวนแนนอีก โอ้ยเยอะแล้วกันนะฮะฮะบูดู ว้าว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  โอ้โห สุดๆเลยครับสุดๆเลยครับ วายวายอ่าลด damage เข้าเข้าไปลดเข้าไปลุมกันเข้าไป เฮ้ยเสาเสือเราเฮ้ยมัน มันล่อตรงนี้นะแล้วเขาก็แบบไปเอาเสาอื่นกันหมดแล้วนะ โอเครู้สึกว่าจะเยอะแล้วครับ ไปที่อื่นดีกว่า โอ้ยเลือดเลือดแบบไม่ลงเลยอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยมีตัวไหนไหมเนี่ยที่เสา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  ว้าว โอ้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 หายตัวได้ด้วย โอโรจินะ ว้าว หายตัวอีกแล้วหายตัวอีกแล้ว เราต้องมาเสานี้ครับ เรียบร้อยไป <laughs> เรียบร้อยไปมัวแต่ยิงไงมัวแต่ยิงไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคอย่างนี้ น่าน่าเล่นเอายานแม่ใส่ไปจ้า รอก่อน ปึ้มมานะตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยหมอด้วนนะไม่มีเพื่อนให้ว้าปะดิ ปิงเขาให้นี่มาแล้ววู้ฮู้ เล่นมันเลยเล่นมันเลยเพื่อน จัดการมันเลยจะไปไหนหมอด้วน โอเคอ่าอ่าอ่าเสากลางนะ ครับผมลงฟ้าบดีกว่า นี่ ล็อกไว้ก่อนนะมีโล่เหรอมีโล่เหรอเราก็บินเจาะโล่ดิ นะ เรียบร้อยไป เรียบร้อยครับผมคิวไป เฮ้ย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  ยานแม่ใส่ลงไป เฮ้ย ชนะไป <laughs> เกือบเกือบนะหรือแล้วตัวก็หมดนะ โอ้ไม่หมดนี่ก็แย่ครับผมวูดูนะแคนเนี่ยเป็นแคนซินเก่าครับผมโหดมากๆว้าว มาดูสกอร์หน่อยสิว้าวยิงไปแปดล้านครับผม สิบ <laughs> งงเลยงงเลยสิบทองแปดล้านห้าคิวหกเสาว้าว ไงเขาพอครับเลยจากนู้นสิบสามคิวเนี่ยเอโอ้ฝั่งเราครับผมคนสุดท้ายนี่ไงหายไปไง โอ้โหไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ โอ้ก็ว่ามันตึงเนาะนี่ขนาดสู้ห้าต่อหกเลยนะสุดยอด